ได้ประมาณ 20 ลูก เนาะประมาณนี้ก็จะได้ ครีมพาสต้าเมนไทโกะแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง ครีมพาสต้าเมนไทโกะนะคะ น้ำส้มคั้นสดๆนะคะ แล้วก็ พาสต้านะคะ ครีมพาสต้าเมน สวัสดีค่ะ วันนี้อันจังจะมาสอนวิธีการทำเมนูพาสต้าครีมเมนไทโกะนะคะ เป็นเมนูลูกครึ่งอิตาเลียนญี่ปุ่นค่ะ ทีนี้นะคะเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่อันจังจะมาทำเป็นเมนู พาสต้าครีมนะคะ ครีมเมนไทโกะ จะใส่เป็นครีมด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ปลาเมนไทโกะนะคะ เป็นเมนูที่ มักจะบรรจุอยู่ในร้านอาหาร อิตาเลียนที่ญี่ปุ่นนะเนาะ <laughs> เมนไทโกะนะคะ พาสต้าเมนไทโกะเนี่ย ไข่ปลานะคะ ไข่ปลาดองเนาะ แล้วก็อันนี้อาจารย์จะบอกว่าเป็นมีอะไรบ้าง มีเมนไทโกะนะคะ เส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ สาหร่ายซอย เขาเรียกว่าสาหร่ายเส้น สาหร่ายเส้นนะคะ แล้วก็ เห็ดนะคะ เห็ดอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้อันจังมีอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นเมนซิยู เมนซิยูเนี่ยเขาจะใช้สำหรับ กินกับเส้น เมนูเส้นต่างๆนะคะ พวก โซเมนเนาะ โซเมน แล้วก็ อูด้งนะคะ อูด้ง โซบะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นเมนซิยูที่ใช้กับพวกเส้นพวกเนี้ยนะ ทั้งหมดเลย เอามาละลายน้ำให้เขาเจือจางนะคะ เราก็จะสามารถทานกับเส้นพวกเส้นๆได้นะ แล้วก็อันนี้ครีมนะคะ จังจะใช้น้ำมันครีมนิดนึง แล้วก็นมนะคะ อ๋อ มายองเนสด้วยนะ มายองเนสด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่เกลือหน่อยๆนะคะ อันเนี้ยเมนซิยูนี้จะเพิ่มรสชาติให้เขากลมกล่อมนะคะเพื่อน เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันน้ำสำหรับลวกสปาเกตตี้ก็ เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วอาจารย์จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ให้เส้นเขา ลื่นๆนะคะ ส้มก็เก็บไปทำน้ำส้มคั้นหลายครั้งแล้วนะคะ ต้นเนี้ย ที่ดกทุกปีนะคะเพื่อน ปีนี้นี่ดื่มน้ำส้มคั้นบ่อยนะ เพราะว่า วิตามินซีนะคะ ช่วยป้องกันหวัดใช่ไหมคะ ไม่ให้ร่างกาย อ่อนแอเนาะเวลาขาดวิตามินซีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นส้มดกทุกปี แต่ปีนี้อันจังเก็บไป กินเยอะแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้นะคะ มื้อเที่ยงนะคะ ก็จะทำน้ำส้มคั้นกินด้วยนะ ต้นที่บ้านเองนะคะ จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เก็บเมื่อไหร่ก็ได้นะ คล้ายๆส้มจีนนะคะ ส้มต้นนี้ดกทุกปี นี่ค่ะ เอาไปทำน้ำส้มคั้นกันนะคะ มาส้มนะคะ ส้มที่อันจังเก็บมาก็ไปล้างฝุ่นผงก่อนนะคะ แล้วก็ ผ่าครึ่งแบบนี้ค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็ จะเอามาคั้นนะคะ โอ้ดูค่ะ ส้มมาก <laughs> มีดก็ไม่ค่อยจะคมแล้ว นะคะ เครื่องคั้นน้ำส้มซื้อจากร้าน100 เยนนะคะเพื่อน <laughs> อเนกประสงค์นะคะ100 เยนก็30 บาทเนาะ คั้นสดๆเก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ อาจารย์จะใส่เกลือประมาณนี้นะคะเพื่อน ใส่เกลือลงไป เพราะว่าส้มอันเนี้ยเขาจะไม่หวานโดดๆนะคะ จะมีความเปรี้ยวอยู่ด้วยค่ะ อาจารย์ก็เลยใส่เกลือลงไปตัด ให้มันหวานมากขึ้นนะคะ จะได้รู้สึกหวานมากขึ้นนะน้ำส้ม ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ คนให้ละลายเข้ากัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มแก้วเลย เส้นพาสต้าก็ลวกไปได้4 นาทีแล้วนะคะ นิ่มละ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เอาขึ้นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมาคือการทำน้ำราดนะคะ ซอสสปาเกตตี้ ซอสครีมนะคะ ครีมซอสก็คือใส่นมสดลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปริมาณอันจังจะเขียนโชว์เพื่อนๆให้ดูนะคะ อันนี้อันจังกะเอา <laughs> ที่ตัวเองนะคะ ทำเป็นประจำอะเนาะ เดี๋ยวสูตรปริมาณนะคะ อันจังจะเขียนแปะเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็น้ำมาครีมค่ะ ใส่น้ำมาครีมลงไปมันจะได้แบบเข้มข้นนะคะ น้ำมาครีมก็คือครีมสดนั่นเองค่ะ ที่เขาผสมเนยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เขาจะได้สุกนะคะ เมนซิยุนะคะ ประมาณนี้นะ เกลือนิดนึง เพราะว่า ไข่ปลาเมนไทโกะเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ไข่ปลาดองอ่ะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็มเกิน แล้วก็มายองเนสค่ะ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความเข้มข้นให้ครีมมันเข้มข้นเข้าไปอีกนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดือดแล้วนะคะ อาจารย์จะปิดไฟค่ะ เห็ดก็สุกแล้วด้วยเนาะ อาจารย์ปิดไฟนะคะ รอให้ครีมเขา เย็นหน่อยๆนะคะ แล้วถึงจะใส่ไข่ปลาลงไปค่ะ นี่นะคะ ไข่ปลาอาจารย์ก็บี้ๆนะคะ ให้ออกจาก ไอ้ตรงรังไข่นะคะ มันจะมีแบบเนี้ยเนาะ เยื่อแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็บี้ๆออกนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เยอะไปเปล่า <laughs> ไข่ปลาเยอะมาก เนี่ยค่ะ เราก็คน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 นะ ให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ไข่ปลาพาสต้านะคะ พาสต้าเมนไทโกะครีมนะคะ ครีมพาสต้าเมนไทโกะ ต่อมาก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ที่ลวกเสร็จแล้วอะนะ สปาเกตตี้ที่เราลวกไว้อะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุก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  <laughs> คลุกคลุกคลุกแบบนี้นะคะ ก็จะได้ครีมพาสต้าเมนไทโกะแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองเนาะ เดี๋ยวใส่จานนะคะ ครีมพาสต้าเมนไทโกะนะคะ เราก็จะโรยด้วยสาหร่ายนะคะ สาหร่ายเส้นนะคะ ชอบสาหร่ายเยอะๆนะคะ อันจังก็จะใส่เยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> แบบนี้ค่ะ น้ำส้มคั้นสดๆนะคะ แล้วก็พาสต้านะคะ ครีมพาสต้าเมนไทโกะ นี่ค่ะ <laughs> น่ากินมาก อร่อยค่ะ ครีมนะคะ ครีมเขาจะเข้มข้นมาก เพราะว่าอันจังใส่น้ำมันครีมด้วยไง ถ้าเกิดไม่มีน้ำมันครีมก็ใส่แค่นมสดเฉยๆก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เพิ่มมายองเนสเยอะๆหน่อย เขาจะได้ข้นๆนะคะเพื่อนมีความกรุบกรอบของไข่ปลานะคะ เพิ่มวิตามินซีนะคะ <laughs> ใส่เกลือลงไปเนี่ยจะทำให้ความหวานเขาเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อน อร่อยอร่อย สดๆจากต้น วันนี้อันจังก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โปเกมอนนะคะ
これはすごいわ。おお。あのちゃん全然映ってへんけどいい？うん。
タイでやった時はちょっとか、ちょっと持ってった。
そうか。
うん、これやる。
うん。
わお、ポケモンさん。
はい、富士山ムービー。オッケー。